สวัสดีค่ะ เฝ้าสังเกตการสถานการณ์น้ำกำลังขึ้นนะคะ อยู่ที่หน้าบ้าน จะพาเพื่อนๆเดินชมดูน้ำตอนนี้นะคะ ว่าน้ำเขากำลังมาประมาณไหนแล้ว คืนนี้สงสัยไม่ได้หลับได้นอนกันแล้วแหละ ต้องเตรียมตัวเอารถหนีน้ำไม่รู้จะมาตอนไหน รถก็ยังจอดอยู่นะคะ ยังไม่ได้เอาไปไหนกันหรอก เอาบรรยากาศน้ำให้เพื่อนๆรับชมในวันที่ 29 ตอน 2 ทุ่มกว่านะคะ เฝ้าสังเกตการน้ำหน่อยจะเดินไปดูด้านหน้านู้นตอนนี้2 ทุ่มนะคะ ตั้งแต่เดินมายังไม่เห็นปลาสักตัวเลยนะเนี่ย จริงๆแล้วน้ำน่าจะเอาปลามาด้วยนะ เพราะว่าเขาออกจากคลองแม่น้ำจันทบุรี ตรงเข้าไปก็